เกมค้างหรือว่าแอปมันค้างนี่อ่ะ โหลดหนึ่งสองสามขอ test มาอีกรอบนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม ช่องหาแล้วว่าลืม นั่นแหละ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง อ่า เป็น เรือหรือว่ารถไม่รู้อะ แบบ จำไม่ได้จริงๆอะมันมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ งั้นขอเรียกเป็น รถแง้นๆใน Build a Boat บอกเลย ผมคิดสด พูดสด ไม่มีคำว่าจดอะไรไว้เลย นั่นแหละ และนี่ก็เป็นการลงเสียงพากย์สดครั้งแรกเลยมั้ง แล้วก็ อืม เป็นไข้ด้วยช่วงนี้เสียงมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอเค ขั้นแรก สิ่งที่เราต้องเตรียมออกมาก็คือ การเปิดไอ้รูปบวกขึ้นมา ปิดไอ อันนี้ไป อันนี้ อันนี้ ปิดอันนี้ นั่นไป แล้วก็ปรับอันนี้ ให้มันเป็นสีเหลือง แล้วก็ปิดบวกไปเหมือนเดิม เลื่อนหาบล็อกเก้า ตามสูตรคือเราต้องวางบล็อกเก้า แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้ห้าอัน ขอเลือกใช้เป็นบล็อกทอง แล้วก็พระเอกเรา นั่นก็คือ นั่นก็คือเลื่อนหาไม่เจอ แป๊บนึงหาอยู่ พอเจอแล้วนี่เลยแม่เหล็ก โดยเล็งให้ตรงก้นของแม่เหล็กนั้น อยู่ประมาณเดียวกับ สุดของบล็อกนั่นเอง และสิ่งต่อไปที่เราต้องใช้นั่นก็คือ ไอ้จุกเนี่ย จุกเนี่ยแหละที่ไว้ทำบั๊กต่างๆอ่ะ แต่การกะนั้นก็คือเราต้องใช้ในการกะบล็อกที่สามนั่นก็คือ บล็อกนี้เลย ให้หันจุกขึ้น แล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้ไปวางไว้บนจุก ใช้บล็อกทองเหมือนเดิม แปะ แล้วก็เก้าอี้คนขับไว้ข้างหน้า โอ เค แบบนี้ประมาณนี้ แล้วก็ลองนั่งดู ถ้าจะ save ห้ามให้ไอ ตรงเนี้ยขยับไปที่ไหน ถ้าไอ้นั่นขยับไปตรงไหนแปลว่า เตรียมใจได้เลยครับ รถคุณกำลังจะข้าง เนี่ยวันวันนี้ นี่เลย กดเดินหน้า มันก็จะกระโดดแบบนี้ บอกเลยสุดยอดมาก สุดยอดสุดๆ ใครขอเข้าทีมมาไม่สนใจ นี่เชฟฟาร์มตังก็ดีนะ แต่ว่าผมขับไม่ค่อยเป็นนะ ช่างมัน โอ้ ติดอะไรปะ โอเค อ่า ถ้าเราปิดคลิปเลยมันจะไวไปไหมเนาะ นี่กี่นาทีเนี่ยสามนาทีเหรอยี่สิบสามนาทีเหรอ ตัดคลิปมันต้องใช้เวลานานกว่านี้อีกวะเนี่ย เฮ้ยหรือว่าไม่ต้องตัดดี ตัดอะไรถ้าไม่ตัดนี่มันแย่มาก โอเค ไปละ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย อย่าขอมาดิ ขอปิดแบบเท่ๆดิ เออ ไปละ จุ๊บจุ๊บ กดไลค์ กดแชร์ด้วยล่ะ